มาแล้วครับพี่น้อง วันนี้ชุดสีแดงนะครับผม
ย่างหน้าย่างหลังไปหาเหยียบตีนเพิ่นล่ะ
ชุดสีแดงครับสวยมากเลยค่ะวันนี้
ย่างบุกเข้าไปไปหาเหยียบตีนคนเด้อเข้าใจว่า
มาแล้วครับ
เอาเห็นคนสร้างไปก็ซื้อเลย
วันนี้ขึ้นคู่กับน้องสาวนะครับ
แค่บอกว่า
น้องมิลินก็มาเด้
โอ้ย
อ
หามันก็อีกวันนี้ก็หกสิบ
เออ เออเออ
ไปกินมะม่วงอันนั้นบอกนะ มะม่วงอันนั้นบอกกี สามหัว
ให้เขาจะขึ้นเอง
แถมอันนึงได้ปะนี่บ่น้ำใจ
อืม
เอามาสามหัวแถมหัวหนึ่งบักม่วงอันนั้นบอกกีเพราะสิกินมันมาพ่อกันในสิบสามคน
ไหวเวทีพี่น้อง
เป็น
ก่อนขึ้นไฮดรอลิกนะครับผมไหวเวทีไหวไฮดรอลิกพี่น้อง
เหี่ยวคือบ่ขาย
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ย่างขายย่างหน้าย่างหลังไปหาเหยียบตีนคนล่ะ
คุณย่ามาส่งทุกวันเลยนะครับผม มื้อนี้ขึ้นคู่กับน้องมิลินเด้อคร
พูดที่ว่าจะขี้เกียจจะพูดเลยัเขาจะซื้อกิน
บ วันนี้ขึ้นคู่กับยาย
อันที่ว่าคือสิแถมจากอันยังดีเขาซื้อมาร้อยหนึ่งคน
ขึ้นคู่กับน้องมิลินนะครับผม นี่ เอ่ยกับน้องพี่น้องงามแห้งครับผม
แถมอันนึงจังไหนมาหันหกสิบแหมอันละยี่สิบว่าแม่นติ ฮะ อันอะไรสี่สิบ โอ้ย
วันนี้อยู่สามพร้าวนะครับผม
โอ้ย ตะกี้สมัยในเยแหลมขายอยู่เสียงอีสานแล้วขายสิบบาท
มาแล้วครับพี่น้อง วันนี้ชุดสีแดงนะครับผม
ย่างหน้าย่างหลังไปหาเหยียบตีนเพิ่นล่ะ
ชุดสีแดงครับสวยมากเลยค่ะวันนี้
ย่างบุกเข้าไปไปหาเหยียบตีนคนเด้อเข้าใจว่า
มาแล้วครับ
เอาเห็นคนสร้างไปก็ซื้อเลย
วันนี้ขึ้นคู่กับน้องสาวนะครับ
แค่บอกว่า
น้องมิลินก็มาเด้
โอ้ย
อ
หามันก็อีกวันนี้ก็หกสิบ
เออเออ
ไปกินมะม่วงอันนั้นบอกนะ มะม่วงอันนั้นบอกกี สามหัว
ให้เขาจะขึ้นเอง
แถมอันนึงได้ปะนี่บ่น้ำใจ
อืม
เอามาสามหัวแถมหัวหนึ่งบักม่วงอันนั้นบอกกีเพราะสิกินมันมาพ่อกันในสิบสามคน
ไหวเวทีพี่น้อง
เป็น
ก่อนขึ้นไฮดรอลิกนะครับผมไหวเวทีไหวไฮดรอลิกพี่น้อง เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ย่างขายย่างหน้าย่างหลังไปหาเหยียบตีนคนล่ะ
คุณย่ามาส่งทุกวันเลยนะครับผม มื้อนี้ขึ้นคู่กับน้องมิลินเด้อคร
พูดที่ว่าจะขี้เกียจจะพูดเลยัเขาจะซื้อกิน
บ วันนี้ขึ้นคู่กับยาย
อันที่ว่าคือสิแถมจากอันยังดีเขาซื้อมาร้อยหนึ่งคน
ขึ้นคู่กับน้องมิลินนะครับผม นี่ เอ่ยกับน้องพี่น้องงามแห้งครับผม
แถมอันนึงจังไหนมาหันหกสิบแหมอันละยี่สิบว่าแม่นติ ฮะ อันอะไรสี่สิบ โอ้ย
วันนี้อยู่สามพร้าวนะครับผม
โอ้ย ตะกี้สมัยในเยแหลมขายอยู่เสียงอีสานแล้วขายสิบบาท